มาดูกันครับว่า 14 เกมที่จะออกใหม่ใน Steam เดือนเมษายนนั้นมีเกมอะไรกันบ้างนะครับผม 1 เมษายน 2025 เปิดโลกความป่วนกับ Let's Patiti เกมปาร์ตี้แมวจอมซนที่จะทำให้มิตรภาพของคุณนั้นสั่นคลอน Let's Patiti เกมปาร์ตี้มัลติเพลเยอร์สุดป่วนที่รองรับผู้เล่น 2-4 คน สามารถเล่นได้ทั้งแบบออนไลน์และแบบ local ในเกมนี้คุณจะได้สวมบทบาทเป็นแมวน้อยสุดน่ารักที่จะต้องวิ่งไล่จับและแข่งขันไหวพริบกับเหล่าเพื่อนๆเหมียวๆของคุณ หรือจะเลือกเล่นกับ AI ก็ย่อมได้ ทั้งนี้นั้นเกิดขึ้นในฉากอันแสนอลหม่านที่เรียกว่าเหมียวเหมียว Forest Let's Patiti เป็นการผสมผสานกันระหว่างเกมกระดานแบบคลาสสิกกับมินิเกมหลากหลายรูปแบบ โดยระบบการเล่นหลักประกอบไปด้วยการสำรวจป่าเก็บไอเทมมินิเกมสุดมันและการวิ่งเข้าเส้นชัย จุดเด่นของเกมนี้ก็คือความวุ่นวายสุดฮากราฟิกสุดน่ารักเหตุการณ์สุ่มที่ไม่ซ้ำใคร และมันยังเป็น free to play อีกด้วย Let's Patiti เป็นสูตรสำเร็จของความสนุกสุดป่วนการต่อสู้ออนไลน์บวกความวุ่นวายแบบ local คูณด้วยเข้าแมวจอมซนที่น่าหลงใหลเท่ากับปาร์ตี้ที่ทำให้คุณและเหล่าเพื่อนๆหัวเราะไม่หยุดในปี 2025 นี้ เตรียมพร้อมรับความป่วนและเสียงหัวเราะกันได้เลยกับ Let's Patiti เกมที่จะทดสอบทั้งไหวพริบและมิตรภาพของคุณ ปล่อยธรรมชาติความเป็นแมวในตัวคุณออกมา และมาร่วมสนุกในป่าเหมียวๆด้วยกันสิ
You all know the drill. Run your routes. Clear any infected you see.
ยินดีต้อนรับ สู่โลกล่ม
You run into anything you can't handle.
สลายอีกครั้งกับ The Last of Us Part II Remastered การกลับมาอีกครั้งกับมหากาพย์ดราม่าเอาชีวิตรอด เกมที่ได้รับการยอมรับ ยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของยุคสมัย The Last of Us Part II Remastered ที่กลับมาในเวอร์ชันพัฒนาใหม่ ซึ่งไม่ได้เพียงแค่อัปเกรดกราฟิกธรรมดาๆเท่านั้น แต่มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่และเนื้อหาส่งเสริมการขายมากมาย ที่ทำให้ทั้งแฟนเก่าและแฟนใหม่ต้องตกตะลึง มันมีเรื่องราวสุดดราม่าที่บีบคั้นหัวใจ ระบบการเล่นที่ลื่นไหลกว่าเดิม ระบบการต่อสู้ที่เข้มข้น ระบบลอบเร้นที่ลึกซึ้ง และการผสมผสานกันระหว่าง gameplay และการเล่าเรื่อง
Run your routes.
The Last of Us Part II Remastered
Clear any infected you see.
ไม่ใช่แค่เกมแอคชั่นผจญภัยธรรมดาเท่านั้น
Run into anything you can't handle.
แต่เป็นประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงวงการเกมโดยการผสมผสานระหว่างการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้งกับ gameplay ที่หนักแน่น คุณค่าทางศิลปะอันสูงลิบที่คุณจะได้เสพ หากคุณเป็นแฟนเกมภาคแรกแล้วล่ะก็ แม้แต่ถ้าคุณเคยเล่นภาค 2 มาก่อนแล้ว ในเวอร์ชัน remaster นี้ก็ยังคุ้มค่าที่จะกลับมาเล่นอีกครั้ง ด้วยโหมดใหม่อย่าง No Return และเนื้อหาที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน และสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยสัมผัสกับเกม The Last of Us Part 2 ก็นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้สัมผัสมัน และนี่ก็คือหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทศวรรษ ในรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุด พร้อมหรือยังที่จะเดินทางเข้าสู่โลกอันโหดร้ายแต่งดงามของ The Last of Us Part 2 Remaster ประสบการณ์ที่จะตราตรึงใจความทรงจำของคุณไปตลอดกาล
You run into anything you can't.
Monster Care Simulator เมื่อการเลี้ยงมอนสเตอร์กลายเป็นความสุขที่คุณไม่คาดคิด เกมสุดน่ารักที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์การเป็นผู้ดูแลมอนสเตอร์มากความสามารถนั่นคือ Monster Care Simulator เกมจำลองการดูแลมอนสเตอร์ที่จะทำให้คุณหลงรักเหล่าสิ่งมีชีวิตแฟนตาซีเหล่านี้ตั้งแต่แรกพบ มีการจัดการศูนย์ดูแล การดูแลมอนสเตอร์ มินิเกมและกิจกรรมมากมาย ความหลากหลายของมอนสเตอร์ ระบบผสมพันธุ์และวิวัฒนาการ เนื้อเรื่องที่ลึกซึ้ง และการเชื่อมต่อออนไลน์กับผองเพื่อน Monster Care Simulator ไม่ใช่แค่เกมจำลองการเลี้ยงสัตว์ธรรมดาๆเท่านั้น แต่ยังเป็นการผจญภัยที่อบอุ่นหัวใจในโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ เกมเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบเกมจำลองการดูแลสัตว์เลี้ยง แต่อยากได้อะไรที่แปลกใหม่และท้าทายกว่าเดิม หากคุณเคยใฝ่ฝันที่จะดักมีมังกรเป็นของตัวเองแล้วก็อยากลูบไล้หัวสลาย หรืออยากสอนให้ปีศาจน้อยเก็บของเล่นเข้าที่ Monster Care Simulator คือคำตอบสำหรับคุณ มาร่วมสร้างศูนย์ดูแลมอนสเตอร์ในฝันและผูกมิตรกับเหล่าสิ่งมีชีวิตแฟนตาซี ที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่มีวันเบื่อหน่ายอีกต่อไป คุณพร้อมรับมอนสเตอร์ตัวแรกของคุณ
Anything like you here. She'll keep fighting till we find her.
I hope so. It's just
South of Midnight
hard to believe this is all really
เกมผจญภัยใต้แสงจันทร์ที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม เกมแอดเวนเจอร์แฟนตาซีเรื่องใหม่ที่น่าจับตามองอย่าง South of Midnight เกมที่นำพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งตำนานพื้นบ้านอเมริกาใต้ ผสมผสานไปกับความลึกลับและเวทมนต์ที่ทำให้คุณหลงใหล South of Midnight เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮาเซลหญิงสาวที่ค้นพบว่าตัวเองนั้นมีพลังพิเศษในการถักทอความเป็นจริง ในดินแดนทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ที่เต็มไปด้วยความตำนานลึกลับมากมายและสิ่งมีชีวิตในคติชน พื้นบ้าน เช่นบูฮักสแวมไลท์ เมื่อความชั่วร้ายโบราณที่เรียกว่ามลทิน The Corruption เริ่มแพร่กระจายและทำลายดินแดนที่เธอรัก ฮาเซลจะต้องเดินผ่านป่าพรุเมืองร้างและสถานที่ลึกลับต่างๆ เพื่อรวบรวมพลังและรักษาความสมบูรณ์ของโลกใบนี้ พร้อมกับค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอและประวัติศาสตร์อันซ่อนเร้นของครอบครัว ระบบการเล่นที่น่าสนใจ พลังการถักทอที่ซ่อมแซมโลกและแก้ปริศนา การสำรวจโลกอัน Open World ศิลปะและภาพอันเป็นเอกลักษณ์และการนำเสนอวัฒนธรรมและตำนาน South of Midnight ไม่ใช่เพียงแค่เกมแอดเวนเจอร์ธรรมดา แต่เป็นการเดินทางสู่ดินแดนแห่งตำนานที่น้อยคนนักจะได้สัมผัส ด้วยระบบการถักทออันเป็นเอกลักษณ์ กราฟิกที่สวยงาม และเรื่องราวที่ชวนติดตาม หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีเรื่องราวที่ลึกซึ้ง และให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่แตกต่าง South of Midnight จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เตรียมพบกับการผจญภัยใต้แสงจันทร์ในดินแดนลึกลับแห่งนี้ และค้นพบว่าตำนานบางตำนานนั้นอาจจะเป็นความจริง Locomoto เมื่อเส้นทางรถไฟกลายเป็นความฝันที่ขับเคลื่อนได้ เกมสร้างเส้นทางรถไฟ และจัดการการขนส่งสุดสร้างสรรค์ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับโลกแห่งการคมนาคมในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน Locomoto เป็นเกมจำลองการสร้างและบริหารเครือข่ายรถไฟที่ผสมผสานระหว่างการจัดการทรัพยากร การวางแผนเส้นทาง การออกแบบสร้างสรรค์ในโลกที่มีทั้งความจริงและแฟนตาซี คุณจะได้รับบทเป็นวิศวกรและผู้บริหารบริษัทรถไฟที่เริ่มต้นจากศูนย์เพื่อสร้างเครือข่ายการขนส่งทางรางที่ครอบคลุมทั่วดินแดนหลากหลาย เกมนี้ไม่ได้เพียงแค่ทำให้คุณวางรางรถไฟและปล่อยให้ขบวนรถไฟวิ่งไปมาเท่านั้น แต่ยังต้องบริหารเศรษฐกิจ พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ สร้างประวัติศาสตร์การคมนาคมในแบบฉบับของคุณเอง การสร้างและออกแบบทางรถไฟ การจัดการขบวนรถไฟ การบริหารและพัฒนาธุรกิจ โลกที่มีชีวิตชีวา 5 ภูมิภาค วัฏจักรวันและคืนอันหมุนเวียน ระบบสภาพอากาศไดนามิก Locomoto ไม่ใช่แค่เกมจำลองการขนส่งทั่วไปเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์ที่ผสมผสานระหว่างความท้าทายเชิงกลยุทธ์ ความสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด และความสวยงามของโลกจำลองที่มีชีวิตชีวา เหมาะกับแฟนรถไฟตัวจริง และผู้ชื่นชอบเกมจำลองการบริหารที่ลึกซึ้ง ไม่ว่าคุณจะชอบการสร้างเครือข่ายรถไฟที่มีประสิทธิภาพสูงสุด การออกแบบเส้นทางที่สวยงามตระการตา หรือเพียงแค่อยากชมวิวทิวทัศน์หน้าต่างรถไฟ ที่คุณสร้างขึ้นมาเอง Locomoto ก็มีทุกอย่างที่คุณต้องการ พร้อมออกเดินทางสู่โลกแห่งรางรถไฟกับ Locomoto แล้วหรือยัง มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์การคมนาคมในแบบของคุณเองกันเถอะ
Swallow me down.
Into the Dead Our Darkest Day เอาชีวิตรอดในเมืองซอมบี้ที่ซึ่งความหวังนั้นเป็นสิ่งที่หายากที่สุด เกมเอาตัวรอดสุดระทึกที่ทำให้คุณต้องวางแผนอย่างรอบคอบ และตัดสินใจภายใต้แรงกดดัน นั่นคือ Into the Dead เกมซอมบี้เอาตัวรอด แนวกลยุทธ์ที่ทำให้คุณรู้ว่าการมีชีวิตอยู่ในโลกหลังวันสิ้นโลกนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย Into the Dead เป็นภาคล่าสุดในซีรีส์ Into the Dead ที่พัฒนาโดย Pixpok ซึ่งเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเกมจากการวิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด Endless Runner ในภาคก่อนๆนั้น มาเป็นเกมเอาตัวรอดแนวกลยุทธ์ผสมผสานการจัดการหาทรัพยากรแบบเต็มรูปแบบ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อ Redwood ที่ถูกโรคระบาดลึกลับแพร่กระจายจนทำให้ผู้คนนั้นกลายเป็นซอมบี้ คุณจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่พยายามเอาตัวรอดพร้อมกับกลุ่มผู้รอดชีวิตอื่นๆ ที่มีทั้งครอบครัวผองเพื่อนและคนแปลกหน้า ที่หวังจะเอาชีวิตรอดในโลกที่ไม่เหลือความหวังนี้ ความน่าสนใจของเกม ก็คือการที่ไม่ได้เล่าเลย มีแค่เรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของมนุษย์เมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่และจุดแบ่งเส้นระหว่างมนุษย์กับสัตว์เริ่มเลือนรางลงทุกที ระบบของเกมนั้นมีความท้าทายของความอยู่รอด การจัดการที่พักพิง การจัดการผู้รอดชีวิต การสำรวจและเสาะหาทรัพยากร การตัดสินใจที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องราว ตัวละครที่มีมิติและเรื่องราวอันเข้มข้น โลกที่เปลี่ยนแปลงไปตามการกระทำผู้เล่น ระบบความยากที่ปรับตามผู้เล่น กราฟิกและเสียงที่สร้างบรรยากาศ Into the Dead ไม่ใช่เกมซอมบี้ธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นการทดสอบความเป็นผู้นำไหวพริบ และจริยธรรมของคุณ ในโลกที่ล่มสลาย ทุกการตัดสินใจเป็นเรื่องของชีวิตและความตายและบางครั้งคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าจะมีชีวิตรอดได้อย่างไร แต่เป็นชีวิตแบบไหนกันนะที่คุ้มค่ากับการมีชีวิตรอด หากคุณชื่นชอบเกมเอาตัวรอดที่มีความลึกซึ้งทางเรื่องราว ชอบวางแผนกลยุทธ์ พร้อมเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก เกมนี้ก็ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน เตรียมพร้อมรับมือกับวันที่มืดมิดที่สุดของมนุษยชาติใน Into the Dead or the Get Day และพิสูจน์ว่าคุณมีทักษะเพียงพอที่จะนำพากลุ่มผู้รอดชีวิตฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือไม่
Hollywood Animal is a pretty traditional management game. Sure, there's the splendors and miseries of old Hollywood, maybe a
Hollywood Animal
chance to tempt the leading man with a delicate taste.
เมื่อสัตว์โลกผันตัวเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการบันเทิง
So the game stands out a little from the crowd,
เกมสุด เจ๋ง ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับประสบการณ์เบื้อง
but otherwise it seems as you'd expect from the genre.
หลังวงการฮอลลีวูด ในมุมมองที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
Place your buildings, hire employees, research upgrades, and climb your way to the top.
นั่นคือเกม Hollywood Animal ที่จะพลิกโฉม วงการเกม Simulation
Pretty standard, right?
Adventure ไปอีกขั้น
But here's where Hollywood Animal really stands out.
Hollywood Animal เป็นเกมแนวผจญ ภัยแอคชั่นที่ผสมผสานกับ
And not just because of its maniacal attention to detail or its endless variation.
องค์ประกอบ RPG อย่างลงตัว คุณจะได้สวมบทบาท เป็นแม็ก สุนัขเจอร์ มันเซปเพิร์ด
The key thing is,
ที่มีความใฝ่อยากเป็นดาราฮอลลีวูด
the competition is playing the same game as you.
แต่ชีวิตพลิกผันเมื่อเขาบังเอิญได้พบกับเรื่องราว
In tycoon games, we're used to competitors being abstractions in the background,
ความลับ ของเหล่าสัตว์ดาราที่ ถูกกดขี่และถูกใช้งานอย่างไม่เป็นธรรมในวงการบันเทิง
but not in Hollywood Animal.
เกมนี้เล่าเรื่องราวทั้งตลกขบขันและเสียดสีวงการบันเทิง
Every studio is an independent player in this cruel industry.
ผ่านมุมมองของสัตว์ที่ไม่ใช่แค่สัตว์แสดงธรรมดาเท่านั้น
You're facing off against a corporate monster, an assembly line of cheap products with mass appeal, and even some upstart intellectuals naively
แต่ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก ความฝันและความปรารถนาเหมือนมนุษย์ คุณจะได้พบกับเหล่าตัวละครสัตว์ที่มีบุคลิกโดดเด่น ตั้งแต่แมวดีว่าที่หลงตัวเอง ม้าคาวบอยผู้เคร่งขรึม
making art.
ไปจนถึงลิง
Everyone has their own ideas about what makes good cinema, and
จอมแสบที่มีแผนการลับบางอย่าง ระบบการเล่นสุดสร้างสรรค์ การสืบสวนและการปลอมตัว แอคชั่นหลากหลายรูปแบบ การแสดงและการฝึกฝน ระบบดราม่าและความสัมพันธ์ มุกตลกและการเสียดสีวงการบันเทิง เนื้อเรื่องลึกซึ้งแฝงข้อคิด เส้นทางเรื่องราวหลากหลาย และมีโหมดลับ โหมดผู้กำกับ Hollywood Animal เป็นเกมที่มอบประสบการณ์แปลกใหม่ ผสมผสานความสนุกสนาน ความตลกขบขัน เข้ากับเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และ gameplay ที่หลากหลาย เหมาะสำหรับทั้งคนรักสัตว์ แฟนหนัง และผู้ที่ชื่นชอบเกมผจญภัยที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ถ้าคุณอยากรู้ว่าโลกเบื้องหลังวงการบันเทิงจะเป็นอย่างไรในสายตาสัตว์ หรืออยากสัมผัสประสบการณ์ของซุปตาร์ในร่างสัตว์ Hollywood Animal คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด พร้อมก้าวสู่เวทีฮอลลีวูดกับ Hollywood Animal แล้วหรือยัง เกมนี้จะเปิดตัวเร็วๆนี้ อย่าลืมติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นพิเศษก่อนใคร
You working with the mafia?
Crashlands 2 การกลับมาของการผจญภัยจักรวาลสุดป่วนที่ใหญ่กว่าดีกว่าและบ้าบิ่นกว่าเดิม เกมภาคต่อสุดมันที่แฟนๆรอคอยมานาน Crashlands 2 การกลับมาของซีรีส์เกมเอาตัวรอดและคราฟสุดป่วน ที่เคยสร้างความประทับใจให้กับผู้เล่นทั่วโลกในภาคแรก มาดูกันว่าภาคใหม่นี้มีอะไรให้เราตื่นเต้นกันบ้าง Crashlands 2 ดำเนินเรื่องราวต่อจากภาคแรก โดยเราจะได้พบกับฟลักนักขนส่งพัสดุจักรวาลสุดกวนประจำบริษัท Bloom Shipping ที่กลายมาเป็นวีรบุรุษโดยไม่ตั้งใจในภาคที่แล้ว ครั้งนี้ฟลักและพี่ชายของเธอจู พร้อมด้วยจูนิเบลหุ่นยนต์คู่ใจช่างพูด ต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตใหม่ที่พวกเขาได้รับภารกิจส่งพัสดุลับสุดยอดที่สำคัญ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด ยานอวกาศของพวกเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มนักรบลึกลับที่เรียกตัวเองว่า The Void Hunter ทำให้พวกเขาต้องตกลงบนดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จัก และต้องหาทางซ่อมแซมยานเอาตัวรอดปกป้องวัสดุสำคัญ และค้นหาว่าใครนั้นอยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้ คราวนี้เรื่องราวดำเนินในดาวเคราะห์หลายดวงที่มีระบบนิเวศแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ละดวงเต็มด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลาย ตำนานลึกลับ และอารยธรรมต่างดาวที่มีปัญหาของตัวเองที่รอให้เราไปแก้ไข ระบบการเล่นที่พัฒนาต่อยอด ระบบคราฟที่ลึกซึ้งและสร้างสรรค์ วัสดุและทรัพยากรกว่า 500 ชนิด สูตรคราฟมากกว่าพันสูตร สร้างฐานได้อิสระ ระบบต่อสู้แบบแอคชั่น RPG ระบบการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ 5 ดาวเคราะห์ให้สำรวจ ดันเจียนที่สร้างขึ้นแบบสุ่ม ระบบ Inventory ไร้ขีดจำกัด โหมดมัลติเพลเยอร์ถึง 4 คน Ecosystem ที่มีชีวิตชีวา สัตว์ล่าเหยื่อพืชเติบโต Crashlands 2 ไม่ใช่แค่ภาคต่อธรรมดา แต่เป็นการยกระดับองค์ประกอบของแฟนๆให้ชื่นชอบยิ่งใหญ่และสนุกยิ่งขึ้น พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆที่แฟนๆเรียกร้อง ไม่ว่าจะเป็นมัลติเพลเยอร์ โลกกว้าง Open World เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม หากคุณเป็นแฟนภาคแรก หรือแม้ว่าคุณจะเพิ่งรู้จัก Crashlands เป็นครั้งแรก นี่ก็คือเกมที่สัญญาว่าจะมอบประสบการณ์ผจญภัยในอวกาศที่ทั้งสนุก ตลกบ้าบิน และน่าประทับใจไม่รู้ลืม คุณพร้อมส่งพัสดุป่วนจักรวาลไปกับ Crashlands 2 แล้วหรือยัง Lushfoil Photography Sim สามารถประสบการณ์ช่างภาพธรรมชาติในเกมสุดผ่อนคลาย เกมที่จะพาคุณออกเดินทางสู่โลกแห่งการถ่ายภาพธรรมชาติที่สมจริงที่สุดเกมหนึ่ง นั่นคือ Lushfoil Photography Sim เกมจำลองการถ่ายภาพที่ทำให้คุณหลงรักโลกแห่งการถ่ายภาพและธรรมชาติอันงดงาม Lushfoil Photography Sim เกมจำลองการถ่ายภาพธรรมชาติแนว First Person ที่จะให้คุณได้สวมบทบาทเป็นช่างภาพอิสระที่เดินทางไปยังสถานที่อันงดงาม เพื่อถ่ายภาพวิถีสัตว์ พืชพันธุ์และภูมิประเทศอันน่าทึ่งในโลกเสมือนจริงที่เต็มไปด้วยรายละเอียด ด้วยภารกิจหลักในการสร้าง portfolio ภาพถ่ายธรรมชาติของคุณเอง คุณจะได้เดินทางไปยังพื้นที่ธรรมชาติหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นป่าฝนเขตร้อน ทุ่งหญ้าสะวันนาพื้นที่ชุ่มน้ำ ภูเขาสูง หรือแม้แต่ป่าในเขตอบอุ่น แต่ละแห่งมีความท้าทายและความงดงามที่รอคุณไปค้นพบและบันทึกภาพเก็บไว้ ระบบกล้องและการถ่ายภาพที่ซับซ้อน การสำรวจและการเดินทาง ระบบสัตว์ป่าที่สมจริง ระบบสภาพอากาศและเวลา กราฟิกและแสง ระบบเรียลลิตี้ ความหลากหลายทางระบบนิเวศ Lushfoil Photography Sim ไม่ใช่แค่เกมจำลองการถ่ายภาพธรรมดา แต่เป็นประสบการณ์ที่จะพาคุณดื่มด่ำกับความงดงามของธรรมชาติ และศิลปะการถ่ายภาพไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างภาพมืออาชีพที่ต้องการฝึกฝนทักษะในโลกเสมือน คนรักธรรมชาติที่อยากสัมผัสประสบการณ์ประสบโลกกว้าง หรือเพียงแค่ผู้เล่นที่ต้องการเกมผ่อนคลายอันสวยงาม เตรียมกล้องจัดกระเป๋า และออกเดินทางสู่การผจญภัยครั้งใหม่ ที่ทำให้คุณมองโลกผ่านเลนส์ในมุมที่ไม่เคยมองมาก่อน กับ Lushfoil Photography Sim เกมที่จะทำให้คุณหลงรักการถ่ายภาพและธรรมชาติไปพร้อมๆกัน
We all know why the walls around our capital exist.
Mandragora Whisper of the Witch Tree เมื่อคำสาปแห่งต้นไม้แม่มดนำพาไปสู่การผจญภัยสุดดาร์กแฟนตาซี
This world forces
เกมที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่ง เวทมนต์อันลึกลับและอันตราย
Its light is replaced by shadows
นั่นก็คือ Mandragora Whisper of Witch Tree
terrors that lurk within them.
เกมแอคชั่น RPG 2D แนว Metroidvania ที่ผสมผสานความน่ากลัวความมืดมนและความงดงามเข้าไปด้วยกันอย่างลงตัว Mandragora จะพาเราไปสู่ดินแดนโบราณ ชื่อ Thraldom ที่ถูก ปกคลุมไปด้วยคำสาปและ
With our faith in the Divine One
ความมืดมนหลังจากเหตุการณ์ที่เรียกว่า
and the power he bestows on me,
The Fading ที่จะทำให้พระจันทร์หายไปจากท้องฟ้า
we thrive in corrupt world.
และปลุกต้นแมนดาโกรายักษ์ที่เรียกว่าต้นแม่มด Witch Tree ให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับมอนสเตอร์ชั่วร้ายมากมาย คุณได้รับบทเป็นนักผจญภัยที่มีพลังวิเศษที่เรียกว่าวิสไซที่จะทำให้ช่วยมองเห็นและสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น
Inquisitor,
และเดินทางระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งวิญญาณ ภารกิจของคุณก็คือการค้นหาความลับของต้นแม่มด ไขปริศนาเบื้องหลังคำสาปและช่วยกอบกู้ดินแดน
Around.
พระดำจากความมืดมิดระบบการต่อสู้ที่หนักแน่นและท้าทายระบบการต่อสู้แบบ Souls-like
This world forces of darkness. Its light is replaced by shadows
ระบบเวทมนต์และพลังพิเศษ การสำรวจแบบเมโทรเวเนีย
and the terrors that
ระบบการทำยาและการสกัดสารปริศนาที่ซับซ้อนและท้าทายความคิด Mandragora Whisper of the Witch Tree เป็นเกมผสมผสานความท้าทายของเกมแนว Souls-like กับการสำรวจแบบ Metroidvania และเรื่องราวแฟนตาซีสุดมืดมนได้ดังลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมที่มีความท้าทาย ศิลปะสวยงาม เรื่องราวลึกซึ้ง หากคุณเป็นคนที่ชอบเกมอย่าง Hollow Knight Bloodstained Dark Souls และกำลังมองหาประสบการณ์การเล่นเกมที่ท้าทายและน่าจดจำ Mandragora ก็เป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาด พร้อมรับมือกับเสียงกระซิบจากต้นแม่มดและสัมผัสโลกมืดมนของเบลดำแล้วหรือยัง มาร่วมผจญภัยและไขปริศนากับดินแดนต้องสาปนี้ไปด้วยกันสิ Nightball Suburban Warfare สงครามเพื่อนบ้านสุดป่วนที่ทำให้คุณฮาจนกรามค้างเกมที่จะเปลี่ยนมุมมองคุณต่อชีวิตในย่านชานเมืองอันแสนสงบนั่นคือ Nightball Suburban Warfare เกมที่ทำให้คุณได้ปลดปล่อยความแค้นที่มีต่อเพื่อนบ้านสุดน่ารำคาญในรูปแบบของเกมกลยุทธ์สุดฮาที่ไม่เหมือนใคร Nightball Suburban Warfare เป็นเกมที่ตั้งอยู่ในย่านชานเมืองอเมริกันธรรมดาที่ชื่อว่า Pleasantville แต่ภายใต้ภาพลักษณ์อันสงบสุขและรอยยิ้มอันจางหาย กลับมีสงครามเย็นระหว่างเพื่อนบ้านที่กำลังเดือดระอุ คุณจะได้สวมบทบาทเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในย่านที่ดูสมบูรณ์แบบ แต่ไม่นานคุณได้พบว่าตัวเองถูกดึงเข้ามาในสงครามย่านนี้ที่ดำเนินมานานระหว่างตระกูลต่างๆและละแวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเสียงรบกวน การบุกรุกพื้นที่ การขัดแย้งเรื่องสัตว์เลี้ยง การแย่งที่จอดรถ หรือแม้แต่การแข่งขันว่าใครจะมีสนามหญ้าที่สวยที่สุด เมื่อการเจรจาอย่างสันติได้ล้มเหลว มีเพียงทางเดียวที่จะแก้ปัญหาเท่านั้น นั่นก็คือสงครามย่านบ้านสุดป่วน การสร้างและการปรับแต่งบ้าน ติดตั้งกับดัก การสอดแนมและข่าวกรอง ติดตั้งอุปกรณ์ดักฟัง พันธมิตรและศัตรู กลยุทธ์แบบหลายชั้น โหมดการเล่นหลากหลาย Nightball Suburban Warfare เป็นเกมที่ผสมผสานความสนุกสนาน อารมณ์ขัน และกลยุทธ์เข้าอย่างลงตัว เกมนี้ทำให้คุณได้ปลดปล่อยความคับข้องใจระหว่างเพื่อนบ้าน ในรูปแบบที่เหนือจริงและสนุกสนาน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบวางแผนอย่างรอบคอบ หรือชอบความวุ่นวายแบบไร้แบบแผน เกมนี้ก็มีอะไรให้ทุกคน และรับรองว่าทำให้ทุกคนที่มองย่านที่อยู่อาศัยของคุณเองด้วยสายตาแตกต่างโดยสิ้นเชิง คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลายเป็นเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด หรือแย่ที่สุดของย่าน มาร่วมสงครามชานเมืองสุดป่วนนี้กันเถอะ Clair Obscur Expedition 33 มหกาพย์ RPG สุดอลังการที่จะพาคุณไปไขปริศนาแห่งความมืด ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ประสบการณ์การผจญภัยที่ไม่เหมือนใคร เกมแนวผจญภัยสำรวจที่ผสมผสานองค์ประกอบการเอาตัวรอดไซไฟและจิตวิทยาสยองขวัญเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เรื่องราวของ Clair Obscur เริ่มต้นในปี 2153 เมื่อมนุษยชาติค้นพบประตูมิติในชั้นบรรยากาศชั้นบนของโลก ที่นำไปสู่จักรวาลคู่ขนานที่เรียกว่า Eclipse โลกที่ปกคลุมไปด้วยปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เรียกว่าอัมบรา ซึ่งทำให้แสงและเงา มีคุณสมบัติพิเศษที่ไม่เป็นไปตามกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จัก คุณจะได้รับบทเป็นดรเอเลนาไนท์เชดนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงา ที่ถูกส่งไปเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ Expedition 33 เพื่อสำรวจและปรึกษาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบน Eclipse หลังจากที่การติดต่อกับทีมสำรวจ32ทีมก่อนหน้าขาดหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อถึง Eclipse ยานที่คุณเกิดอุบัติเหตุขัดข้องทำให้ทีมต้องแยกย้ายกัน และคุณจะต้องหาทางเอาตัวรอดในโลกที่แสงและเงามีชีวิตและจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง พร้อมไขความลับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมสำรวจชุดก่อนๆและค้นหาเพื่อนร่วมทีมที่สูญหาย กลไกแสงและเงา โลกกึ่งเปิด เอาตัวรอดและจัดการทรัพยากรปริศนาและการแก้ปัญหา การเล่าเรื่องที่ซับซ้อนหลายชั้น ระบบการเล่นที่ปรับตัวตามสไตล์ผู้เล่น Clair Obscur Expedition 33 เป็นเกมที่นำเสนอประสบการณ์การสำรวจและเอาตัวรอดที่ไม่เหมือนใคร ด้วยกลไกการเล่นที่หมุนรอบแสงและเงา กราฟิกที่สวยงามน่าทึ่ง เรื่องราวที่ลึกลับชวนติดตาม เกมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเกมแนวสำรวจแอดเวนเจอร์ที่มีองค์ประกอบของหนังระทึกขวัญเชิงจิตวิทยาและไซไฟผสมอยู่ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเกมอย่าง Control BioShock Alien Isolation รับรองว่าคุณจะหลงรักกับโลกอันมืดมิดและเต็มไปด้วยแสงประหลาดของ Clair Obscur Expedition 33 อย่างแน่นอน คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความมืดอันดำมืด เงามืดและค้นหาแสงสว่างไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยเสมอไป
A city where legends are made. Here, vengeful wolves fought against fate and won.
Fatal Fury City of the Wolf การกลับมาของตำนานเกมที่แฟนๆรอคอยเกมต่อสู้ภาคใหม่ล่าสุดที่เราแฟนๆรอคอยมาหลายปี
But fate no.
นั่นก็คือ Fatal Fury City of the Wolf การกลับมายิ่งใหญ่ของซีรีส์ Fatal Fury ที่ห่างหายไปนานกว่า 20 ปี Fatal Fury เป็นซีรีส์เกมต่อสู้ชื่อดังที่เริ่มต้นตั้งแต่ยุคเกมอาร์เคดในปี 1991 พัฒนาโดย SNK ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดของเกมต่อสู้ยุคคลาสสิก ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือ Garou Mark of the Wolf ที่วางจำหน่ายไปทั่วในปี 1999 ซึ่งถือเป็นเกมที่ได้รับการยกย่องจากแฟนๆเกมทั่วโลก หลังจากเงียบหายไป SNK ก็ได้ตัดสินใจปลุกชีวิตซีรีส์นี้ขึ้นมาอีกครั้ง ในรูปแบบที่ทันสมัย และยังคงเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่แฟนๆชื่นชอบเอาไว้ City of the Wolf จึงเป็นการกลับมาทั้งที่เอาใจแฟนเก่า และเปิดโอกาสให้แฟนใหม่ได้สัมผัสกับความมันของซีรีส์นี้ เนื้อเรื่องของเกมกลับมาที่เมืองซอลทาวน์เมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมและการต่อสู้ใต้ดิน หลังจากการพ่ายแพ้ของกีสโฮเวิร์สตำแหน่งเจ้าพ่อผู้ชั่วร้าย เมืองนี้ก็ยังไม่สงบสุข เมื่อองค์กรลึกลับกลุ่มใหม่เริ่มแผ่อิทธิพลและก่อเหตุต่างๆทั่วเมือง ตัวเอกของเราเทอร์รี่โบกาดหมาป่าผู้หิวโหย ยังคงต่อสู้เพื่อปกป้องเมืองนี้ พร้อมด้วยพันธมิตรเก่าและใหม่เขาต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามใหม่และความลับต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเมืองแห่งนี้ Fatal Fury City of the Wolf ยกระดับการต่อสู้ด้วยระบบใหม่หลายอย่าง REV System Rising Extreme Vertigo ระบบหลักที่เกมที่ผู้เล่นสามารถเลือกสไตล์การต่อสู้ได้3แบบ Rising เน้นการต่อสู้ในอากาศและท่าโจมตีพิเศษจากการกระโดด Extreme เน้นการโจมตีแบบคอมโบต่อเนื่องและการขยายคอมโบ Vertigo เน้นพลังโจมตีที่รุนแรงและท่าป้องกันพิเศษ Grid System ระบบเลนการต่อสู้ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองระหว่าง 2 เลนได้ เพิ่มมิติการต่อสู้ให้มากขึ้นสืบทอดมาจากเอกลักษณ์จากซีรีส์ดั้งเดิม Just Defense ระบบป้องกันพิเศษที่จะหากกดป้องกันในจังหวะที่พอดีจะฟื้นพลังชีวิตเล็กน้อยและสามารถโต้กลับได้ทันที SPG Special Performance Gauge เกจพิเศษที่เพิ่มขึ้นเมื่อใช้ท่าพิเศษหรือท่าเทคนิคต่างๆ สามารถใช้ปลดปล่อยท่าไม้ตายสุดทำลายล้าง Super Special Move โหมดการเล่นที่หลากหลาย Fatal Fury City of the Wolves เป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของซีรีส์เกมต่อสู้ในตำนาน ที่นำเอาเอกลักษณ์ดั้งเดิมมาผสมผสานกับเทคโนโลยีและระบบการเล่นสมัยใหม่ที่ลงตัว แฟนเกมจะรู้สึกคุ้นเคยและประทับใจกับการพัฒนาที่เคารพต้นฉบับ ขณะที่แฟนใหม่จะได้สัมผัสเกมที่ต่อสู้คุณภาพสูงที่มีระบบลึกซึ้งและน่าติดตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเก่าที่เติบโตมาพร้อมกับ Fatal Fury หรือนักเล่นเกมต่อสู้รุ่นใหม่ที่กำลังมองหาเกมคุณภาพ Fatal Fury City of the Wolves เป็นเกมที่สมควรจับตามองและเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาของตำนานต่อสู้เรื่องนี้อย่างแน่นอน Are you okay? What the Wolf? Rebellion God Soul Awakening มหากาพย์สงครามเทพเจ้าสุดอลังการที่คุณต้องไม่พลาด เกมแอคชั่น RPG แฟนตาซี dark ที่จะพาเราเข้าสู่โลกที่มนุษย์ต้องลุกขึ้นต่อต้านอำนาจเทพเจ้าผู้ทรยศ เตรียมพร้อมรับพลัง God Soul ที่จะก้าวสู่ความเป็นวีรบุรุษผู้กล้าท้าทายโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ ในโลกแห่งอินเซเลีย ที่ปกครองโดยเหล่าเทพเจ้า 12 องค์มานานนับพันปี ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบและเคารพบูชาเทพเจ้าเหล่านี้ แต่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวได้ถูกเปิดเผย เมื่อค้นพบว่าเทพเจ้าเหล่านี้ไม่ได้ปกป้องมนุษย์ แต่กลับใช้พลังชีวิตของมนุษย์ในการเป็นเชื้อเพลิงให้อำนาจของตนเอง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อคายเอลนักรบหนุ่มจากหมู่บ้านชายขอบค้นพบว่าในตัวเขามีพลังลับที่เรียกว่า God Soul พลังแห่งเทพเจ้าที่ถูกซ่อนอยู่ในร่างมนุษย์บางคน พลังนี้ทำให้เขาสามารถต่อกรกับเทพเจ้าได้ หลังจากหมู่บ้านของเขาถูกทำลายโดยทหารรับใช้ของเทพเจ้า คาเอลได้ร่วมมือกลุ่มกบฏลึกลับที่เรียกตัวเองว่า Rebellion เพื่อปลดปล่อยมนุษยชาติจากการกดขี่ของเทพเจ้า ในฐานะผู้เล่น คุณจะได้รับบทบาทเป็นนักรบผู้ครอบครอง God Soul ที่เพิ่งคืนพลัง และเดินทางของคุณไปพบกับมิตรและศัตรูไปเจอการเลือกที่ลำบากค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ และกำหนดการกำเนิดโลกนี้และเทพเจ้าเหล่านี้ การต่อสู้แบบแอคชั่นไดนามิก ระบบ God Soul อันเป็นเอกลักษณ์ การสำรวจโลกแบบเปิดกว้าง Open World การสร้างและพัฒนาฐานที่มั่น ระบบออนไลน์ co-op 4 คน กราฟิกสุดอลังการด้วย Unreal Engine 5 เสียงประกอบและดนตรีระดับ Masterpiece เนื้อเรื่องที่ซับซ้อนและน่าติดตาม ระบบสร้างตัวละครที่ละเอียดยิบ Rebellion God Soul Awakening เป็นเกม Action RPG ที่ผสมผสานระหว่างการต่อสู้ที่ลึกซึ้งเนื้อเรื่องที่ติดตาม กราฟิกระดับ AAA เข้าด้วยกันอย่างลงตัว หากคุณเป็นแฟนเกมแนว Dark Souls Monster Hunter Dragon Dogma น่าสนใจเกมนี้แน่นอน มันเข้ากันยังไงวะเนี่ย พร้อมกับหรือยังที่จะปลดปล่อยพลัง God Soul ในตัวคุณและลุกขึ้นท้าทายอำนาจเทพเจ้า การกบฏครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และโชคชะตาของโลกอินเซเดียอยู่ในมือคุณแล้ว และนั่นคือทั้งหมดของเกมนะที่จะออกในเดือนเมษายนนะของเกม Steam นะครับผม เท่าที่ผมมาแนะนำว่าน่าเล่นหรือมีผู้ติดตามเยอะในเดือนหน้านะครับผม เอาละครับผมนะ อย่าลืมครับผมนะ ผมช่อง Mao4K Gamer ครับผม ถ้าใครกด สมัครสมาชิกเข้ามานะครับผมนะ จะสามารถดูคลิปวิดีโอต่างๆได้ก่อนใคร แล้วก็สามารถดูคลิปวิดีโอ gameplay ที่ผมให้สำหรับสมาชิกดูเท่านั้นได้ด้วยนะรวมถึงวิดีโอ นะที่แนะนำเกม นะวิดีโอหลังเล่นเกมต่างๆนะครับผม หรือว่าวิดีโอพวก100 วัน100 ชั่วโมงก็จะ ตามมานะครับผม แล้วก็ดูได้ก่อนใครสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะครับ นะแล้วก็ ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ อยาก ชอบเกมไหนในเดือนหน้านะก็คอมเมนต์เข้ามาครับผม หรือว่ามีเกมไหนที่ผมไม่รู้อยากแนะนำก็แนะนำเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้งั้นผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ